สวัสดีจ้าเมื่อนี้จะมาพอกันอีกแล้วทุกๆวันอังคารในเวลาสองทุ่มกับรายการมาที่นี่กับสาวภูไทก่อนสิไปเบิ้งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube สาวภูไท และเป็นแห่งกำลังเจอให้แหน่เด้อจ้าเมื่อนี้ก็คือเก้าหน้าจ้าสาวภูไทก็อยู่ที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนอยู่ในโซนของแผนกประตูไม้อัด ประตูเพิ่นก็มีให้เลือกหลายแบบหลายรสลายหลายราคาเนาะจ้าแต่ว่าเมื่อนี้สาวภูไทก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลย เป็นประตู พี วี ซี ห้าลูกฟักของยี่ห้อเวริตัน เพิ่นกระเจาะหูมาเฮือเรียบร้อยเนาะจ้า เหมาะสำหรับภายในเฮือนของเฮา ประตูรุ่นนี้บ่ว่าสิติดเป็นห้องโคก็ได้ห้องนอนก็ดี ขนาดอยู่ที่ แปดสิบคูณสองร้อย เซน แข็งแห้งทนทาน กันปวกกันมอดเนาะจ้า ราคากับพิเศษจากปกติราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเมื่อนี้โกลบอลเฮาจัดราคาพิเศษเหลือแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นนี้หมดเขตสิ้นเดือนนี้เด้อจ้าคันพ่อแม่พี่น้องผู้เลิศสนเจอกับมาเลิกมาเบิ้งได้ที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคน หรือว่าผู้เลิกบ่ว่างก็สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ข้างใต้เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้กับเบิดเวลาของสาวภูไทแล้ว เจอกัน อี พี หน้าโกลบอลเฮาส์แอร์เย็นซบเพื่อนเดินสบาย บ๊ายบาย